คุณสแลมดังบอกว่าคุณลุงมีความเห็นเรื่องเจ้ากรรมนายเวรในพุทธศาสนาอย่างไรคะเชื่อว่ามีหรือไม่มีคะ
ก็บอกแล้วว่าชีวิตมันสี่ส่วนนะ
เราก็ไฮไฟมานะ อ่า
มาจากกรรมเก่าส่วนหนึ่งกรรมใหม่ส่วนหนึ่งนะแล้วสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่งอาหารก็มีเกาลิงกลาอาหารรักษาอาหารมโนสัญญาเจตนาอาหารวิญญาณอาหารคือไม่ได้แปลว่าอาหารกินอย่างเดียวคือชีวิตเป็นอย่างนี้ฮะมันเกิดเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากกรรมเก่า กรรมเก่าจะเรียกว่าอะไรล่ะ เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรให้คนตกใจว่าเฮ้ย ถ้าเรียกว่าเจ้าคุณเจ้าบุญนายคุณนะก็มี เพราะกรรมเก่ามีสองส่วนส่วนดีกับส่วนเลวมีเหมือนกันเห็นไหมมันมีจริงๆฮะ
ก็กรรมเก่าเหมือนกัน อือฮึ
มีจริง เจ้ากรรมนายเวรมีจริงเจ้าบุญนายคุณก็มีจริงๆนะฮะซึ่งเขาส่งผลมา แต่เขาพวกนี้เนี่ยคือกรรมเนี่ยมันเข้าใจยากมากเอาอย่างนี้นะจะพูดคร่าวๆให้บอกเข้าใจนะ กรรมเนี่ยคือเจตนา ถ้าไม่เจตนาไม่เป็นกรรมถูกไหม อย่างพระตาบอดเดินจงกรมเนี่ยเหยียบแมลงตายหลายตัวเนี่ยไม่เป็นอาบัตินะเพราะไม่มีเจตนาในพระไตรปิฎกในเรื่องหนึ่งนิทานเรื่องหนึ่ง นั้นกรรมนี่คือเจตนา เจตนาเมื่อเกิดขึ้นปั้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดทีเดียวเพราะมันเร็วมากปั๊บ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 ในหนึ่ง ช่วงของจิตเล็กๆเนี่ย เขาแบ่งออกเป็น7ช่วงเล็กๆเจตนาเนี่ยถ้าในช่วงแรกช่วงที่หนึ่งเนี่ยนะมันจะให้ผลในชาตินี้ แต่น้อย ในช่วงที่7กำลังเต็มที่เลยจะให้ผลในชาติหน้า แล้วจะช่วง2 ถึง 6ล่ะจะตามให้ผลจนกว่าจะเข้านิพพานละไม่รู้ละจะตามไปมีโอกาสเมื่อไหร่ฉันจะให้ผลเมื่อนั้น พวกนี้ล่ะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขารอโอกาสอยู่เราเป็นเจ้าบุญในคุณด้วย เข้ามา คราวนี้ แก้ได้ไหม แก้ไม่ได้แต่ดันให้ คิวเนี่ยถอยไปอีกได้ เจ้ากรรมนายเวรมันใกล้เข้ามาแล้วจะส่งผลแล้วทำยังไงอ่ะ ก็แก้ได้แก้โดยการดันคิวให้ถอยไปอีกนี่ดันคิวมันตัวอะไรดันคิวได้ตัวกรรมซึ่งหนักกว่าจะให้ผลก่อน กรรมซึ่งหนักกว่าอย่างเดียวไม่พอกรรมซึ่งหนักกว่าและมาด้วยเจตนาในชวนะจิตดวงที่หนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นต้องเป็นจำใหญ่จริงๆให้ผลก่อนเช่น การถวายอาหารตักบาตรพระอุปคุตเนี่ยเห็นไหมที่ทางเชียงใหม่ก็ถือกันน่ะ วันพุธ วันพระตรงวันพุธตักบาตรเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเพราะพระอุปคุตเป็นพระอรหันต์ ใส่บาตรพระอรหันต์ก็ถือว่าจะรวยเลยในภายใน7 วันอะไรก็ว่าไปเห็นไหม มันต้องแก้วิธีนั้นด้วยกรรมซึ่งหนักมากใส่บาตรพระอรหันต์ใส่บาตรพระอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ ก็จะมาดันกรรมนี้หนักมากจะมาดันเจ้ากรรมนายเวรให้ถอยไปหน่อยตัวนี้จะมาก่อน นะเพราะถ้าเรารู้ว่าการให้ผลของกรรมเนี่ยมันมีข้อแม้อย่างเงี้ย กรรมหนักกรรมเบากรรมก่อนกรรมหลังอะไรก็ว่าไปเอาเฉพาะอันเนี้ยนะเอากรรมหนักเนี่ยมาไล่กรรมเดิมเนี่ยให้ถอยไปอีกนะอันนี้จะเลื่อนไปได้แต่ถามว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจริงไหมมี และเจ้าบุญในคุณก็มีด้วยครับจะบอกให้ที่เราเกิดมาเป็นคนเนี่ย หรือเป็นหมาหรือเป็นเทวดาหรือเป็นลิงอะไรเนี่ยมันเกิดมาจากชนกกรรมชนกแปลว่าผู้ให้กำเนิดนะเห็นว่ามันนำเกิดชาวนาจิตดวงที่7มันนำเกิดมา เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยอันอื่นล่ะ2 3 4 5 6อ่ะก็รอให้ผลอยู่แต่เขาให้ผลในการนำเกิดไม่ได้เพราะกำลังเขามีน้อยเขาก็ให้ผลทยอยอย่างเงี้ย ทยอยไปทยอยไปทยอยไป ยกตัวอย่างใครยกตัวอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไปอ่านประวัติของท่านเนี่ยท่านป่วยตลอดเวลาจนโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่แล้วมันป่วยจนไม่รู้ว่าไงมันเจ็บปวดเหลือเกินในท้องเนี่ย ก็ท่านเป็นแม่ทัพอ่ะท่านฆ่าคนมาไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ แล้วถามทำไมท่านฆ่าคนแล้วไม่ตกนรก ก็ก่อนจะตายบอกฆ่าคนเสร็จท่านไปบำเพ็ญพรตน่ะท่านเข้าฌานน่ะพอได้ฌานปั๊บจิตมันเป็นมหัคคตะมันยิ่งใหญ่มันดันนรกเนี่ยถอยหลังไปก่อนฌานให้ผลก่อน ก็ไปเกิดเป็นพรหมแล้วลงมาใหม่ถ้าอ่านประวัตินะน่าสนใจ นะแต่ว่ายังไงก็ไม่พ้น ท่านไม่เกิดในนรกหรอกท่านเกิดในเทวดาในมนุษย์ด้วยซ้ำ แต่ยังไงก็ไม่พ้นเพราะอะไรเพราะความเจ็บเขาจะเข้ามาเขาพาไปเกิดนรกไม่ได้แต่จะเข้ามาเอาความเจ็บในท้องมาให้ นะท่านขี้ไม่ออกอ่ะคิดดูแล้วกันทรมานนะอะไรอย่างเงี้ยท่านปัญหาเยอะเลยนะเพราะอันนี้แหละคือเจ้ากรรมนายเวร บางคนทำบุญไว้มากแต่บุญนั้นส่งผลให้ไปเกิดไม่ได้กำลังน้อยเขาก็ส่งผลในท่ามกลางก็เรียกในประวัติการนะก็ส่งผลมาถูกหวยเรื่อยเลย จำได้ไหมเรามีสมาชิกอยู่คนหนึ่งตามถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยบ่อยๆอ่ะ แกถูกรางวัลที่หนึ่งจนเบื่อมั้ง <laughs> ก็บุญของเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญในคุณเนี่ยมีจริง ก็จะบอกพวกเราว่าอย่าประมาทมีจริงเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ อันไหนจะให้ผล นะถ้าอยากจะผลักเจ้ากรรมนายเวรออกไปเรื่อยๆนะ สิ่งซึ่งพ้นแน่ๆ ถือศีลห้าไหว้พระสวดมนต์แค่นี้พ้นละ ทำไปเรื่อย ถือศีลห้าไหว้พระสวดมนต์พ้นละ แต่ถ้าจะดึงเจ้าบุญในคุณมาด้วย นะ อันนี้ต้องสวดต้องภาวนาหน่อยนึงถือศีลห้านะเราก็ไม่ใช่ว่าสมมติพูดผิดไปให้ทานแล้วก็ถือศีลห้านะพ้นละแต่ถ้าจะดึงเจ้าบุญในคุณมาด้วยเนี่ยต้องไหว้พระสวดมนต์ส่วนหนึ่งนะเพราะมันได้เป็นบุญซึ่งสูงกว่า เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรมีจริงเจ้าบุญในคุณมีจริงส่งเสริมได้โดยการไหว้พระแล้วก็ทำทานแล้วก็ถือศีลทานศีลถ้าจะเอาให้เยี่ยมกว่านั้นอีกทานศีลก็ต่อด้วยภาวนา 3 อันนะฮะแล้วก็ผลักเขาออกไป เราเอาตัวนี้มาให้ผลก่อน นะ
จริงๆเคยคุยกันเรื่องเนี้ยนะฮะพอเราไปพิจารณาชาวนะจิตเจ็ดดวงเลยต่อเลยผมเลยพูดขึ้นมาว่าตรงนี้แหละที่มัน เหมือนกับ UTXO set อะใช่ไหมคือกรรมอะทำไปแล้วเหมือนกับธุรกรรมที่ประกาศไปแล้วนะฮะหายไม่หาย ยังไงก็อยู่ในนั้นมันอยู่ใน mempool นะครับสักวันหนึ่งที่ mempool มันโล่งพอไม่ว่ามันจะอยู่ ลึกขนาดไหนก็ตามมันจะปรากฏกลับขึ้นมานะ
ถูกต้อง
ฮะเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะ
เว ลาไม่ใช่ข้อแม้เลย
หนีมันได้ก็คือต้องทำธุรกรรมใหม่ แล้วจ่ายค่าฟรีเยอะๆ
ถูกต้อง
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า
ถูกต้อง
ต้องผลักมันขึ้นมาผลักมันขึ้นมาให้มันแซงหน้าขึ้นมานะฮะ น่าสนใจน่าสนใจใน parallel ตรงนี้ที่พอเราแบบนั่งคุยกันแล้วขำๆคือมันไม่ได้เหมือนกันหรอกแค่แบบพอมี parallel นี่มันก็น่าสนใจดี นะครับ ก็
โอ้จริงๆเรื่องไอ้7ดวงเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนนี้เดียวของวิถีจิตถ้าเรียนวิถีจิตทั้งหมดเนี่ยจะเห็นความมหัศจรรย์ ว่าเป็นเหตุเป็นผลส่งต่อกันยังไงนะจะเห็น UTXO มาทุกขั้นทุกตอน อันนี้มหัศจรรย์มาก ถ้าเรียนพวกนี้แล้วก็จะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้าท่านรู้ได้ยังไง
อืม
สิ่งเหล่านี้มหัศจรรย์มหัศจรรย์อ้าวว่าไป
อืมพอเดาได้ว่าใครเป็นซาโตชินาคาโมโตะใช่ไหม